สวัสดีค่ะ วันนี้พาน้องตังตังมากิน ข้าวนอกบ้านมากินร้านอาหารนะคะ มีเมนูอะไรบ้าง ปีกไก่ทอด ปากเป็ด ส้มตำ นี่ข้าวเหนียวของโปรดน้องตังตังค่ะ ค่ะ ทุกคนมากินด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายก่อนนะคะ ถ่าย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มากินร้านอาหารนะคะ มากินด้วยกันนะคะ อาหารอร่อยอร่อยนะคะ
ผมก็จะโทรมายืนยันกับคุณไงว่า เขาไม่ได้เป็นอะไรอย่างที่พวกคุณกล่าวหา นี่คุณ คุณกับคนของคุณเนี่ย เลิกที่จะทำข่าวให้เขาได้แล้ว
นี่นะคะ นี่ค่ะนะคะเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปก่อน เดี๋ยวแม่ถ่ายก่อนนะคะ โอ้โหอาหารน่ากินมากๆเลยนะคะเนี่ย โอ้ โอ้น่ากินมากเลย โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวแม่ไลฟ์สดก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะค่ะ ทุกคนค่ะ มากินกับข้าวด้วยกันนะคะ มีแต่อร่อยอร่อยนะคะ นี่ค่ะ มีปีกไก่ค่ะ มีปากเป็ดนะคะ โอ้วันนี้มากินข้าวกับน้องตังตังนะคะ น่ากินน่าอร่อยมากเลยนะคะ เออสวัสดีค่ะ ค่ะค่ะมากินข้าวด้วยกันนะคะ ค่ะ น่าจะอร่อยมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะเมนูเด็ดๆทั้งนั้นเลยค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ วันนี้น่าจะอร่อยมากๆเลยนะคะ เนี่ย มีทั้งปากเป็ดมีทั้งอะไรข้าวเหนียวก็มีนะคะร้อนๆค่ะ เออเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวแม่ถ่ายให้เพื่อนๆเขาดูก่อนนะขอถ่ายก่อน
แม่ถ้าถ่ายเสร็จเมื่อไหร่แม่ แม่
อะไรคะ อะไรนะ
แม่ ถ้าถ่ายเสร็จเมื่อเอ๊ะแม่เดี๋ยวตังไปนั่งรอตรงนู้นนะถ้าถ่ายเอ๊ะเอ๊ะถ้าถ้าถ่ายเสร็จเมื่อไหร่ บอกตังนะ
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวแม่ถ่ายก่อนแป๊บนึง ค่ะมากินข้าวนะคะโอ้น่ากินที่สุดเลย มีแต่น่าอร่อยอร่อยน่าเลย มีแต่อร่อยน่ากินจังเลยนะคะ โอ้ยมาค่ะทุกคน นี่ค่ะนี่ค่ะ จานแล้วก็มีโอ้โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะผิดผิดข้าวเหนียวก็มีนะคะอร่อยอร่อยค่ะมากินด้วยกันนะ อ้าวแล้วน้องตังตังไปไหนเนี่ยอ้าวถ่ายจนลืมลูกเลย อ๋อถ่ายเสร็จแล้วลูกมากินได้แล้ว มามามาแล้วแล้วแล้ว มากินแล้ว ไปมัวแต่ถ่ายลูกก็หิวจะเป็นลมแล้วนะคะ ทุกคนมัวแต่มัวแต่ถ่าย คลิปอยู่นั่นแหละ อ่ะกินได้เลยครับ ดูซิร้าน